สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เจี๊ยบจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องสะสมบุญที่ทางร้านนะคะ ได้แจกให้ฟรีสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ โดยเครื่องจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีโลโก้รูปของเจี๊ยบนะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะสำหรับคนที่ได้รับไปค่ะ แล้วก็จะมีรูปภาพแห่งมหามงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่มอบให้ไปด้วยนะคะ พอเราแกะออกมานะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีสายคาดนะคะอยู่สองฝั่ง เราก็นำสายคาดเนี่ยมาประกบกันค่ะ แล้วก็ใส่ตามช่องนะคะ ยึดเอาไว้ให้แน่นค่ะ เพื่อที่เวลาใช้ในการกดนับคำภาวนาเนี่ย ก็จะได้แข็งแรงนะคะ เราก็ใส่ให้ครบทุกช่องแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ก็จะเป็นล็อกค่ะ กดใส่เข้าไปจนครบค่ะ เมื่อครบแล้วก็หันหน้าปัดออกนะคะ สวมเข้าไปในนิ้วชี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวกด จะมีปุ่มใหญ่กับปุ่มเล็กนะคะ ปุ่มเล็กเนี่ยจะเป็นปุ่มรีเซ็ตศูนย์ ส่วนปุ่มใหญ่จะเป็นปุ่มในการนับค่ะ เมื่อเรากดสัมมาอรหัง 1 แล้วก็กดปุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็กดกดกดเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ใช้ได้ง่ายๆมากเลยนะคะ เราสามารถสะสมบุญได้ง่ายๆทุกวันค่ะ เพื่อเปิดช่องให้บุญส่งผลนะคะ ให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกๆวันอย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ สาธุ